เป็นแนวใด
ก็มีความสุขอยู่เลยแต่ก็สไตล์แบบมักแบบนี้
การ คือจั่งว่าเฮ็ดเหงาๆสะลึมสะลือแบบนี้หั้นน่ะ
ธรรมดา
ธรรมดาแบบนี้แต่ใดมาเลย
<laughs>
คือบ่เห็นน้องยิ้มบ่เห็นน้องหัวหั้นน่ะปรุงข้าวเป็นที่เรียบร้อย ใส่ข้าวเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้กินข้าวจักหน่อยเนาะ กราบสวัสดีและสบายดีพี่ๆน้องๆพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี อยู่เมืองนอกเมืองนาเนาะหรือว่าสิอยู่ต่างประเทศหรือว่าสิอยู่ประเทศไทยประเทศลาวหรือประเทศใดๆก็ตามยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบ่าวหลาน้อยคือเก่าเนาะ หลังจากที่คลิปก่อนๆที่น้องอาเบยเนาะเพิ่นแกงเห็ดเรียบร้อยเนาะแล้วก็ เพิ่นสิได้นึ่งข้าวต่อเนาะ เมื่อกี้นี้เพิ่นแกงเห็ดเรียบร้อยปรุงแกงเห็ดเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็สิได้นึ่งข้าวต่อนึ่งข้าวแล้วเราจั่งสิได้ ไปกินข้าวเนาะ กินข้าวแล้วเราสิเฮ็ดอิหยังต่อๆไปก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหลาแหน่เด้อเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปขอขอบใจ สิเฮ็ดหยังสิอุ่นข้าว
อืม
อืมหลังจากที่เมื่อกี้เนาะ คือว่าคลิปก่อนๆเนาะ ที่น้องเพิ่นแกงเห็ดแล้วเนาะน้องเพิ่นก็ได้ มาหนึ่งมาอุ่นข้าว อันนี้ข้าวเย็นบ่เนี่ย
อืม
มันคือเรือลายแต่บ่ได้กินทั้งคืนนี่
กินนิดเดียวนะ
กินนิดเดียวนึง
นี่
อ๋อบ่หิวข้าวบ่ได้กลางคืน
นี่อยู่ธรรมดา
น้องเพิ่นว่า เมื่อคืนนี่กินข้าวน้อยเดียวนึงเนาะ หิวข้าวอยู่ของกินบ่มี
บ่มีอาหาร บ่มีอาหารสิกินไปหาการ
บ่มีอาหารสิกิน
กบการเครียดมาแล้วพัดดึกแล้วข้ามจะเฮ็ดกิน
อ่า
ก็เลยว่าปะไว้
ก็คือ น้องเพิ่นบอกเมื่อกี้เนาะ ว่ากบนี้ให้ เพื่อนบ้านหรือว่าไอ้แก้วเนาะ
มันไปแกงกินรสแกงกิน
เอาเอาไปแกงกินนำกันเนาะ น้องเพิ่นสิกินแต่เห็ดเพิ่นว่าเมื่อกี้เนาะ
อืม
เพิ่นบอกว่า
มันไปแกงรส
ให้เอาไปแกงโลดเนาะ
สิเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดแล้วกัน
ได้ก็สิเฮ็ดได้ก็เฮ็ดแล้วแต่สิป่นก็ป่น
แม่น เฮ็ดอะไรก็แซ่บก็เฮ็ดเอา
อืมเนี่ย
จับมาให้แล้วก็
อ่าๆ
กิน
โอ้สิอุ่นข้าวต่อเนาะพี่น้องบ่ทันได้กินเด้อข้าวหั้นใด คือตอนเพิ่นแกงเห็ดแล้วปุ๊บนี่เพิ่นสิ เพิ่นสิได้กินข้าวยัง ยังว่าอุ่นข้าวต่อ ประมาณอีกสิบนาทีบ่ได้กิน อุ่นข้าวในจักนาทีกะ
บ่ฮู้แหละ
ประมาณสิบนาทีเนาะ หลังจากแกงเห็ดแล้ว ตักแกงเห็ดแล้วเรียบร้อย น้องเพิ่นก็นึ่งข้าวอุ่นข้าวต่อ เฮ็ดแล้วว่าตังมาเนี่ย
แม่น
โอ้น้องเพิ่นจะเฮ็ดตังต่อจะน้อยเนาะกินข้าวแล้วเนาะ
แม่น
อืมกินข้าวแล้วน้องเพิ่นจะเฮ็ดตังเด้อพี่น้อง ตังที่เฮาเว้าไว้เมื่อวานนี่แหละอาจจะเป็นตังญี่ปุ่นหรือตังจีนบ่ น้องเพิ่นจะเฮ็ดตังบูฮานเนาะตั้งแต่ตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮาก็คือ อ่าตัวอย่าง แบบนี้เนาะน้อง นี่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 แบบอย่างตัวอย่างนี่ น้องเพิ่นว่าสิเฮ็ดแบบนี้เนาะ เฮ็ดแบบนี้แข็งแรงทนทานพี่น้อง ก็คือน้องเพิ่นเลื่อยไว้เมื่อเมื่อวานนี่ก็แบบนี้แหละ แต่ว่าตังน้องเพิ่นอาจสิต่ำกว่านี้แน่เนาะเพราะว่า ตีนมันหรือว่าขามันนี่สั้นประมาณนี้เนาะ ตังของน้องเพิ่นน่ะ อันนี้สิสูงแน่อันนี้ แล้วจังไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ไฟก็สิมอดแล้วดิ ธรรมศาสตร์ยังอยู่แบบธรรมศาสตร์เนาะใส่ฟืนดังเนาะ ถ้าเป็นอยู่ในเมืองหรือว่าอยู่บ่อนอื่นนี่เขาสิใส่เตาแก๊ส แทบสิบ่ยากเป่าเลยเนาะมีตั้งแต่เอา ปืนปืนยิงแก๊สอะนะ เปิดแก๊สแล้วปืนยิงแก๊สยิงขึ้น แป๊บเดียวเขาก็ได้กินเนาะแต่ว่าเรายังใส่แบบ ธรรมศาสตร์อยู่กับธรรมศาสตร์อยู่คือ ใส่ฟืนดังไปก่อนเนาะ อนาคตน้องอาเบยมีเงินมีคำอนาคตไปนี่ เพิ่นสิซื้อเตาแก๊สเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่อยากเป่าแล้ว อาจจะ เป็นไปได้ น้องเพิ่นเข้าไปเตรียม อุปกรณ์ในการตักกินเนาะพี่น้อง เขาสิเข้าไปเบิ่งนำน้องเพิ่น นี่เด้ นี่เด้ โอ้เก่งเฮ็ดปวกเพิ่นเมื่อกี้เนาะที่เพิ่น ป่งมาบ่ทันตัก น้องเพิ่นกำลังสิตัก จักหน่อยน้องเพิ่นตัก
จักพอเกลือจักพอเป็นนัวบ่ฮู้บ่ได้ซีมเลย
ซีมเบิ่งก่อนซะ
ตักแล้วนะ
คือบ่ซีมก่อน
ใส่ไว้บาทเดียวพอบ่พอก็คือว่าพอแหละบ่
บ่ อืม เป็นจั่งใด
พอแล้วจะลองซิมบ่
โอ้ เบิ่ง
อย่าพากันเมา
เอาล่ะสิลองซีมเบิ่งพี่น้อง
พากันเมาแกงเห็ดบ่สุก
ซีมซีมหน่อยหนึ่งเนาะบ่หลายเนาะ
ซีมแล้วนะหลายก็บ่หมดดอก
ซีมหน่อยหนึ่งนี่ ป๊าดโตอยากให้พี่น้องได้ซีมเด้
อืม
คักคักคักแซ่บอีหลี ป๊าดโธ่ ขึ้นฮอดฝีมืออีแม่ขึ้นเลย แซ่บแซ่บ บ่เค็มบ่เผ็ดบ่จางบ่นัวเกินไป พอดีเลย ไป
ใส่ไว้แต่บาทเดียวเท่านั้น
อันนี้แทบบ่ได้ซีมเลยบ่ตอนแกง
บ่
ป๊า
ไปซีมตอนนั้นมันก็เบื่อ
ดโธ่
ไปใส่ไว้ได้เทื่อเดียวแล้วพอ
น้องเพิ่นว่าใส่ไว้เทื่อเดียวพอบ่ต้องซีมมันลงมาจั่งซีมเทื่อเดียวเนาะตอนตัก
แม่นตอนตักแล้วแหละ
ก็คือ ก่อนหน้านี้น้องเพิ่นเว้าไว้ว่าเราเฮ็ดกินเองเนาะเฮ็ดจั่งใดก็ได้สิกินจั่งใดก็ได้เนาะใส่เทื่อเดียวแล้วก็แล้วเนาะ แม่นกับน้องเพิ่นปรุงมาแซ่บ อาจสิน้องเพิ่นอาจสิมีเคล็ดลับก็มีเนาะก็คือการใส่ผัก ใส่ผักนี่บ่ควรใส่บ่ควรใส่ก่อนสิอ่า ก่อนสิปรุงเนาะให้ใส่ตอนปรุงเนาะหรือว่า ปรุงปั๊บแล้วให้ใส่เลยน้องเพิ่นว่าเมื่อกี้เนาะ ตอนนี้ก็ท่าข้าว ท่าข้าวสุก ท่าข้าวได้ที่จักหน่อย ข้าวนี่ยังหลายเนาะ
ยังได้
อืมข้าวสารน้องเพิ่นยังหลายน้องเพิ่นว่าพอได้กินได้อยู่อยู่ ก็สิมีเหงาแหน่เนาะ
ธรรมดามั้ย
ธรรมดาเนาะ
ก็บ่ได้เหงาคือกัน
ก็บ่ได้เหงา
ว่าเหงาก็คือว่าบ่ได้เหงา
อืม
แต่สไตล์แบบว่าข้อยมักอยู่แบบนี้
มักอยู่แบบ
แบบว่าซึ้งๆมักอยู่แบบหั้น
มักอยู่แบบซึ้งๆ
แม่นบ่มักม่วนบ่มักหัวบ่มักยิ้มนะว่า
อืม จากที่อ้ายเบิ่ง
บางมื้อก็ยิ้มบางมื้อก็บ่ได้ยิ้ม
จากที่อ้ายเบิ่งน้องเนี่ยคือจั่งว่าน้อง อยากว่าบ่มีความสุข เป็นแนวใด
ก็มีความสุขอยู่แหละแต่ก็สไตล์แบบมักแบบนี้
การ คือจั่งว่าเฮ็ดเหงาเหงา สะลึมสะลือแบบนี้หั้นน่ะ
ธรรมดา
ธรรมดาแบบนี้แต่ใดมาเลย
<laughs>
คือบ่เห็นน้องยิ้มบ่เห็นน้องหัวหั้นน่ะ ก็มีคนมาแวะหลายอยู่ติ
มีอยู่
อ่า อาจจะเป็นหมู่เป็นพวกเนาะเป็นพี่เป็นน้องที่เพิ่นรู้จักกัน ก็มีทีมงานซุมเฮาแหน่แม่นบ่
แม่น
ทีมงานซุมเฮามีไผแหน่มามาหา
มีหลายคนอยู่บ่าวน้อย
มีมีบ่าวน้อย
แม่นบ่าวพรก็มา
บ่าวพรก็มาโอ้มีบ่าวน้อยบ่าวพร แล้วก็บ่าวหลาน้อยก็ได้มาลิ้นนำน้องเพิ่นเนาะได้มาถามน้องเพิ่น เบิ่งคือจั่งว่าน้องบ่มีความสุขหั้นน่ะเป็นห่วงอ้ายเป็นห่วงหั้นน่ะ คือจั่งว่าเหงาๆธรรมดาบ่ได้เหงาเนาะสไตล์เราแบบนี้ทรงเราแบบนี้เนาะ
ธรรมดา แม่น แม่น แบบเคยอยู่แบบนี้เลย
อืมตัดมาเฮิงเลยผมน่ะ
เฮิงแล้ว
เฮิงเติบแล้ว ตัดผมดีๆนี่โอ้เพิ่นหล่อเด้เอ้าคือมีผมแดงพร้อมบ่ตั้งแต่สงกรานต์พู้น
อืม
มื้อหวังสงกรานต์นี่น้องเพิ่นย้อมผมเนาะมีผมแดงหน่อยหนึ่ง หล่ออยู่ไดโอ้ไปหาเห็ดมื้อเช้านี่ก็บ่ชวนเนาะ
อ้าวไปสู่หัวใจจะไปนะ
น่าสิไปชวนเด้
เดี๋ยวเจ้าบ่มักไปซะบ่
โอ้ไปไป บ่าวหลาน้อยนี่ก็อยากไปหาเห็ดคือกัน นอนก็บ่มีหยังเฮ็ด ไปนำน้องเพิ่นนี่ พาไปหาติจักมื้อ
จะน้อยก็ไป
จักหน่อยไปบ่จักหน่อยนี่
แม่นตอนเที่ยงจะน้อยไปหาเลาะเบิ่งมันเทื่อมันออกก็มี
โอ้น้องเพิ่นว่าตอนเที่ยง สิได้ออกไปหาเห็ดใหม่เนาะ ก็คือน้องเพิ่นสิไปหาเห็ดต่อหั้นนะ พอได้มากินเที่ยงบ่
แม่น
น้องเพิ่นว่าสิได้ไปหาเห็ด จักหน่อยตอนเที่ยงจักหน่อยก็คือหามากินเที่ยง แล้วหน่อไม้หน่อตอกนี่ได้กินอยู่บ่
ไปกินอยู่
ได้กินอยู่แกงผู้ใดแกงให้
แกงเองก็ได้
แกงเองแกงเองก็เป็นบ่หน่อไม้
คันมีคนอยู่นำก็คือใครแน่อยู่นำเขาก็แกง ถ้าบ่มีไผก็แกงกินเองนะ
อืม มักบ่แกงหน่อไม้
ก็บ่ได้มักปานใด
ก็บ่ได้มักปานใด
คันบ่มีอาหารก็กินได้อยู่
เออ
คันมีก็คือว่าบ่กิน
ตอนแม่อยู่น่ะแม่แกง
แม่น
แต่บัดคันว่าแม่หรือว่าเวลาแม่บ่อยู่นี่น้องก็แกงเอง
แกงเอง
อ่า ก็แซ่บคือกันเนาะ
ก็ธรรมดาคันใส่หมกพริกเกลือมันก็แซ่บคือกัน
อา
ไผสิเฮ็ดกินก็คือกันนะเราบ่ใส่หมกพริกเกลือแป้งนัวแล้วคือว่าบ่แซ่บไป
ๆแม่น แม่นๆๆของแบบนี้มันคู่บ้านคู่เมืองเนาะ
แม่น
ของคู่บ้านคู่เมืองบักพริกแป้งนัวเกลือ
เห็นว่า เขาเอิ้นว่าบ่เป็นเฮ็ดกินบ่เป็นเฮ็ดกินนะบ่แม่นบ่เป็นเขาขี้คร้านเด้
เออ
คันตั้งเขาสิเฮ็ดแท้ก็ใส่หมกพริกแป้งนัวเกลือก็แซ่บคือหมู่เฮ็ดคือกันหั้น
น้องกำลังสิว่า อั่น ผู้ที่ว่าเฮ็ดกินบ่เป็นเนาะหรือว่าเวลาพ่อแม่ใช้หรือว่าเพื่อน
แม่น คือว่ามีแต่ว่าบ่เป็นตลอด
เอ่อ เพื่อนพี่น้องเพิ่นใช้ปุ๊บนี่ว่า โอ้ เราเฮ็ดกินบ่เป็น
ก็คือว่าไผเฮ็ดกินก็คือว่าใส่เกลือเป็นนัวสำคัญแหละไปมักพริก
ที่แท้คือ อ่า ที่แท้นี่เฮ็ดเฮ็ดเป็นแต่ว่าขี้คร้าน
แม่นขี้คร้าน
อ่าก็
มีอยู่อย่างเดียว
อ่าๆๆก็บ่เข้าใจคือกันแล้วก็เราก็บ่รู้คือกันเนาะ
คันว่าพ่อแม่เฮ็ดกินบ่ได้ใส่มักเผ็ดแป้งนัวเออเฮาสิใส่อันหั้นก็บ่คือ
บ่คือเนาะ
แม่นอันนี้เขาก็ใส่คือกัน
อืม
เฮาก็เฮ็ดตามหั้นแหละเห็นอันนั้นขี้คร้านซื่อๆเห็นว่าบ่เป็น
อืมๆๆๆ
เขาว่านึ่งข้าวก็เซอะใส่หวดซื่อๆใส่น้ำมื้อนึงแล้วก็ไปใส่ขี้ตะไคร้ตะมัน
ได้คือกัน
บ่เห็นสิว่าบ่เป็นหั้นนะ
สุกคือกัน
แม่นบางคนว่าบ่เป็นบ่เป็นอะไรวะ
อืม
หรือว่าสิบ่ได้ใส่ก้นหวดแล้วสิเอาอันน่ะข้าวสารถอกเข้าไปเลยบ่
อืมๆๆ
เห็นว่าบ่เป็นมันก็กระดักกระดอ
อือ
ก็แค่ใส่ก้นหวดแล้วก็ข้าวสารถอกลงแล้วก็ไปใส่หม้อนึ่งตัว
สรุปแล้วก็คือมีเหตุผลไผมันเนาะ
แม่น
อาจสิเป็นแท้หรืออาจสิขี้คร้านคือว่าก็
ขี้คร้าน
อาจสิเป็นไปได้เนาะ
บ่มีไผเฮ็ดบ่เป็นอีหลี
อ๋อ
เฮ็ดเป็นคูคนแต่เขาขี้คร้าน
คนนี่เฮ็ดเป็นเบิด
แม่นถ้าว่าเฮ็ดบ่เป็นนี่ก็คือว่ากินบ่เป็นไป
เฮ็ดบ่เป็นนี่คือกินบ่เป็น
แม่นบัดโตแซ่บเขายังรู้จักว่าแซ่บคือกัน
อืม อืมๆๆ
เขาก็เฮ็ดเป็นเนาะแต่เขาบ่เฮ็ดซื่อๆ
อืมน้องเพิ่นเฮ็ด
เฮานี่เฮ็ดกินใส่ปากเองนี่บ่แม่นเว้าดอกเป็นบ่เป็นว่าเป็นก็บ่ได้เป็นก็เฮ็ดกินพอกินได้หั้นแหละ
แทบสิได้หมดทุกอย่างเนาะ อืม
แนวใดคือสิแซ่บเฮาก็เฮ็ดเอา
แม่นๆๆ
สิบ่ใส่หมากพริกเกลือแป้งนัวสิต้มเฮาก็แล้วแต่
อาได้ที่แล้วบ่นี่
สิได้แล้วยังนอนอีก
ยังอีกหน่อยหนึ่งเนาะอีกหน่อยหนึ่งสิได้ที่เราสิได้กินข้าวกินน้ำเนาะจักหน่อยน้องเพิ่นจะได้กินข้าวแล้วปรุงข้าวเป็นที่เรียบร้อยใส่ข้าวเรียบร้อยแล้วน้องเพิ่นจะได้กินข้าวจักหน่อยเนาะใส่ข้าวก็ได้เนาะบางคนนี่ใส่ข้าวบ่เป็นเดะเขาว่าใส่ข้าวแหน่ลูกโอ้ยใส่ข้าวบ่เป็นแต่น้องเพิ่นเฮ็ดได้พี่น้องเฮ็ดกินเองอยู่เองเนาะอยู่คนเดียวเนาะน้องเพิ่นว่าบ่ได้เหงาเด้อเห็นว่าน้องเพิ่นซึมๆเศร้าๆนี่ก็คือน้องเพิ่นว่าธรรมดาเนาะเป็นแบบนี้แต่ใดมาแล้วเนาะ ปั๊บใส่เข้าไป
มากิน
พร้อมแล้วบ่ อืมนี่เมนูมันนี่
พร้อมแล้ว
แกงเห็ดปวก ในหม้อก็ยังอยู่ เบาลาเห็นแล้วครับ เบาลานี่เริ่มหิวเลยพี่น้อง
กินก่อนกินก่อน
เห็นน้องเพิ่น เฮ็ดกินน่าสิแซ่บแล้วก็ซีมเบิ่งก็แซ่บหั้นนะ เบาลาน้อยก็เลยหิวบาดนี่เนาะอาจสิได้กินนำน้องเพิ่นเนาะ จักหน่อยเนาะเบิ่งน้องเพิ่นกินก่อนแหละเฮาก็สิได้กิน
ไปพร้อมกินพร้อมกิน
นำหลังเอากินกินกิน
มาเด้อ เอฟ ซี กินข้าวเด้อ
โดยน้องเป็น เอฟ ซี ทุกคนเนาะน้องอาเบยเอิ้นกินข้าวเด้อมาเด้อมากินข้าวนำเอ
แมน พ่อพ่อแม่แม่มากินข้าวกินเห็ดนำกันเด้อ
พ่อพ่อแม่แม่ มากินข้าวนำน้องอาเบยเด้อ เป็นจั่งใดคำแรก อืม
เสียดายคมไปใส่มังนาวหน่อยนึงนะ
จะขม อยากขมบ่ ใส่บักนาว
ใส่ทางเปลือกมันคม
อืมน้องเพิ่นว่าใส่บักนาวแล้วอยากขมเด้อ มีใบมะขามใส่ใบมะขาม มีนะใบมะขาม
แม่นใบมะขามแซ่บอยู่
ใส่ใบมะขามแซ่บเนาะแต่ว่า เพิ่นว่าใส่แกงใส่มะนาวนี่ก็บ่ขมแต่ถ้าบ่ใส่เปลือก
มาไหม
เอากิน
กินน้ำกันยังอยู่ฮะ
โดยโดยโดย แกงเห็ดปวกใส่มะนาวเนาะ คันบ่ใส่เปลือกก็บ่ขมเนาะ ใส่เปลือกเลยขม เอาล่ะเห็นเพิ่นกินแล้วก็เริ่มอยากแล้วพี่น้อง
มากินก่อน
เฮาก็สิได้ไปกินข้าวนำเพิ่นก่อนเนาะกินข้าวแล้วก็ น้องเพิ่นว่าสิไปเฮ็ดตังเนาะตอนเที่ยงน้องเพิ่นสิไป หาเห็ดเนาะเข้าป่าหาเห็ดเนาะบางเทื่อเฮาก็อาจสิได้ไปนำหรือบางเทื่อเฮาก็อาจสิบ่ได้ไปเนาะ เป็นอาจสิเป็นจั่งใดพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามตอนต่อไป